คุณเป็นนักปั่นสายไหน คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack สำหรับคลิปนี้ยังเป็นคลิปที่อยู่ในซีรีส์ซ้อมปั่นจักรยานยังไงให้เป็นขาแรงซีซั่นสอง คลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงประเภทของนักปั่นจักรยานถนนว่าหลักๆแล้วเนี่ยมีกี่ประเภท แล้วก็มีประเภทอะไรบ้าง เพื่อว่าเผื่อว่าคุณได้ฟังคลิปนี้จบไปแล้วอาจจะสามารถบอกได้ว่าคุณเนี่ยเป็นนักปั่นสายไหนนะครับ แต่ถ้ายังบอกไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถทดสอบนะครับเพื่อว่าหานะครับว่าเราเนี่ยถนัดด้านไหนนะครับผม โอเคทำไมเราถึงต้องรู้นะครับ เพื่อว่านะครับต่อไปเนี่ยเวลาที่เราซ้อมต่อไปเพื่อเป็นขาแรงเนี่ยเราจะได้ไปถูกทาง ซ้อมให้มันถูกทางว่าเราเนี่ยอันนี้เราเด่นด้านนี้เราก็ไปด้านนี้นะครับ แล้วก็เวลาที่เราเลือกการแข่งขันนะครับ เราก็เลือกสนามแข่งขันที่มันเหมาะกับความสามารถของเรา เพื่อให้เราเนี่ยสามารถได้เป็นขาแรงเจิดจรัสในวงการจักรยานต่อไปนะครับผม โอเค เรามาดูกันเลยนะครับว่านักปั่นจักรยานถนนเนี่ยมีสายไหนบ้าง สายที่หนึ่ง climber หรือนักปีนเขา สายที่สอง sprinter นะครับอ่าสิงทางราบตีหัวหน้าเส้น <laughs> โอเค สายที่สาม นักปั่น time trial นะครับ พวกนี้เนี่ยแช่นิ่งๆ นานๆ วัตต์สูงๆ สบายๆ และสายที่สี่ all rounder นะครับ พวกนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดในด้านใดด้านหนึ่ง แต่ก็สามารถเป็นผู้ชนะได้ ส่วนใหญ่ผู้ที่เป็นผู้ชนะนะครับในรายการแข่งสำคัญอย่างพวกทัวร์หลายๆวัน ตูเดอฟรอง จิโร อิตาเลียนะครับ เวอร์ต้า เอสปัญญานะครับ ก็จะเป็นพวก all rounder นะครับ ก็คือสามารถเรียกว่าโน่นก็ได้นี่ก็ได้นะครับผม โอเค โอเค เรามาดูกันเลยนะครับว่านักปั่นแต่ละประเภทเนี่ยเป็นยังไงนะครับ วิธีการที่เราจะบอกนะครับ เราไม่ใช่ว่าเราแบบว่าเออใช้วิธีการดูๆแล้วก็บอกนะเฮ้ยคุณต้องเป็นสายโน้นสายนี้ไม่ใช่นะครับ เราจะต้องใช้วิธีการดูจากค่ากำลังที่เก็บจากนักกีฬานะครับ สายต่างๆเนี่ยเอามาทำกราฟรวบรวมเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแต่ละประเภทเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอเค เรามาดูประเภทของนักปั่นจักรยานถนนกันเลยนะครับ ก็มีนะครับนี่นะครับ Climber นะครับ Sprinter Time Trialist นะครับ All Rounder นะครับผม เรามาดูประเภทแรกนะครับ คือ Climber นะครับ ก็คือเส้นประสีเทา ดูสังเกตกราฟของเขานะครับก็คือว่ากำลังเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าสูงสุดนะครับแต่ว่าเขาสามารถคงกำลังสูงสูงได้ค่อนข้างนานนะครับนี่สังเกตนะครับเวลาผ่านไปเนี่ยเกินสี่สิบวินะครับหนึ่งนาทีนะครับสองนาทีห้านาทีสิบนาทีนะครับคือ climber เนี่ยเขาสามารถคงกำลังที่วัตต์สูงๆเนี่ยได้มากกว่าประเภทอื่นๆนะครับอ่าสังเกตนะครับอันนี้คือลักษณะของ climber นะครับผมแล้วก็ลักษณะทางกายภาพของ climber คืออะไรครับก็คือว่าเขาอ่ะจะมีไอตัวกล้ามเนื้อบิดช้านะครับซึ่งค่อนข้างแข็งแรงนะครับกว่านักปั่นประเภทอื่นนะครับอ่าแล้วก็นะครับที่เห็นกันชัดๆก็คือว่าลักษณะของ climber หรือนักปีนเขานะครับส่วนใหญ่ก็คือว่าจะมีน้ำหนักตัวน้อยนะครับพอเรามีน้ำหนักตัวน้อยนะครับเราออกแรงเท่ากันนะครับสมมุตินะครับนักปั่นสองคนออกแรงเท่ากันนะครับสองร้อยวัตต์เหมือนกันคนหนึ่งหนักห้าสิบกิโลนะครับอีกคนหนึ่งหนักร้อยกิโลคนที่หนักห้าสิบกิโลนะครับก็จะสามารถเรียกว่าทำค่าวัตต์ต่อกิโลเนี่ยได้มากกว่าก็คือค่าสี่วัตต์ต่อกิโลส่วนคนหนักร้อยโลเนี่ยได้แค่สองวัตต์ต่อกิโลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าหนีแรงดึงดูดขึ้นที่สูงได้ดีกว่าคนที่น้ำหนักมากกว่านั่นเองอันนี้เนี่ยคือเป็นลักษณะของ climber หรือนักปีนเขานะครับโอเคคราวนี้เรามาดู sprinter นะครับเป็นเส้นประสีฟ้านะครับ sprinter เนี่ยเขาจะสามารถออกแรงนะครับในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยได้สูงกว่าประเภทอื่นเห็นไหมครับสูงกว่าประเภทอื่นนะครับซึ่งระยะเวลาเท่านี้นะครับสิบวิยี่สิบวิเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันตัดสินแพ้ชนะได้นะครับเพราะว่าในการแข่งขันนะครับสาย sprinter ทางราบเนี่ยเขาจะแข่งกันนะครับก็คือเขาวัดกันที่ประมาณสองร้อยเมตรหน้าเส้นเท่านั้นเองก็คือว่าในช่วงนั้นเนี่ยถ้าใครที่สามารถออกแรงนะครับแบบว่าได้มากสุดในช่วงนั้นนะครับก็จะสามารถเป็นผู้ชนะได้นะครับแต่ว่าก็ต้องมีทักษะในการควบคุมรถด้วยนะครับบางคนเนี่ยพอออกแรงมากๆขี่รถเร็วๆขี่ไม่เป็นก็ล้มได้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะเพราะนั้นเนี่ยทักษะต้องมีแต่ว่านะครับ sprinter เนี่ยพอระยะเวลาผ่านไปนะครับเขาไม่สามารถออกแรงได้นานๆเห็นไหมครับอ่าเขาไม่สามารถออกแรงสูงๆได้นานๆนะเพราะว่า sprinter เนี่ยเขามีนะครับกล้ามเนื้อบิดเร็วนะครับเป็น fast twitch muscle นะครับก็คือว่ามากกว่านักปั่นประเภทอื่นนะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถออกแรงนะครับออกแรงในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยสูงๆได้นะครับแต่นะครับด้วยความว่ามันเป็น fast twitch นะครับกล้ามเนื้อบิดเร็วนะครับมันไม่ใช่เป็น slow twitch นะครับมันก็เลยทำให้การออกแรงนะครับ ในระยะยาวๆเนี่ยสู้ประเภทอื่นเขาไม่ค่อยได้นะครับผมโอเคอันนี้เป็นลักษณะของ sprinter นะครับซึ่ง sprinter เนี่ยถ้าเราเห็นนะครับก็จะเป็นแบบว่าคนที่มีโคนขาใหญ่ๆนะครับอ่าอย่างเช่นมาร์คคาเวนดิชนะครับอ่าปีเตอร์ซากันอะไรพวกนี้นะครับอ่าลองสังเกตหุ่นพวกนี้ดูพวกนี้คือ sprinter นะครับผมโอเคแต่ประเภทต่อไปครับคือ time trialist นะครับคือนักปั่น time trial นะครับนักปั่น time trial เนี่ยก็คือวัตต์เขานะครับในระยะสั้นๆเขาก็ ใช้ได้นะครับ ก็เป็นคนแข็งแรงสามารถออกแรงได้มากๆนะครับ แต่นะครับเขาไม่สามารถเรียกว่าคงที่วัตต์ที่สูงๆได้สู้ climber เห็นไหมครับอ่าเพราะนั้นเนี่ยพวกนี้จะถนัดทางราบนะครับ ก็คือว่าระยะทำการของเขานะครับ ก็คือว่าเกิน ยี่สิบ นาทีไปแล้วนะครับเห็นไหมครับอ่าเขาจะสามารถคงวัตต์ที่สูงๆเนี่ยได้มากกว่านักปั่นประเภทอื่นนะครับผมก็คือว่าวัตต์พวกนี้นะครับเราสามารถพูดง่ายๆก็คือเป็นค่า เอฟ ที พี นะครับซึ่งเราสามารถแช่ได้เป็นชั่วโมง เพราะนั้นเนี่ยนักปั่น time trial เนี่ยเขามีค่า เอฟ ที พี ที่สูงนะครับแล้วก็การปั่น time trial ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นแบบว่าทดสอบกันบนทางราบนะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องว่าวัตต์ต่อกิโลก็อาจจะมีผลน้อยกว่านะเพราะนั้นเนี่ยเขาก็วัดกันเลยนะครับว่าใครเนี่ยสามารถแช่วัตต์สูงในเวลานานๆได้ได้มากกว่ากันนะครับเพราะนั้นเนี่ยนักปั่น time trial ก็จะเรียกว่าดีกว่านักปั่นประเภทอื่นในการแข่งขัน time trial นะครับผมอ่าแต่ว่าพอปีนนักไปปีนเขาสู้เขาได้ไหมครับสู้ไม่ได้นะครับผมโอเคคราวนี้เรามาดู all rounder นะครับ all rounder เนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าก็มีได้หลายรูปแบบนะครับบางคนเนี่ยก็คือว่าอ่าไอ้นี่ก็ดีนิดหนึ่งอ่านี่สามารถ sprint ได้นะครับอ่าแล้วก็ time trial ก็พอได้นะครับแต่ว่าอ่าปีนก็อาจจะไม่ใช่แบบว่าเก่งกาจอะไรมากมายแต่คราวนี้นะครับอันนี้คือลักษณะของ all rounder ทั่วๆไปแต่ว่าก็จะมี all rounder ที่เรียกว่าเป็นระดับแชมป์นะครับเขาเรียกเป็น จี ซี Contender นะครับก็คือแบบว่าพวกแชมป์ Tour de France พวกแชมป์ Giro หรือว่า Tour of Spain อะไรพวกนี้นะครับก็คือว่าพวกนี้เนี่ยเขาจะเด่นในสองด้านนะครับหนึ่งนะครับเขาอาจจะเป็นนักปีนที่เก่งแต่อาจจะไม่ได้เก่งที่สุดแต่ก็เก่งนะครับแล้วก็เขาปั่น time trial ได้ดีแต่ว่าอาจจะแบบสู้ time trial pure ๆไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่า time trial บนทางเนินอะไรพวกนี้นะครับคือเขาผสมทักษะที่เขามีดีนะครับอ่าเขาปีนได้นะครับเขา time trial ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติของผู้ชนะนะครับอ่าในการแข่งขันที่แบบว่าต้องปั่นหลายรูปแบบนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าพวก all rounder แล้วคราวนี้นะครับพอเรารู้แล้วนะครับว่าอ่าโอเคลักษณะของนักปั่นเป็นแบบนี้นะครับเวลาที่เราไปทำการทดสอบนะครับเราก็ลองดูค่าของเรานะครับว่าอ่าโอเคในช่วงหนึ่งวิสองวิห้าวิสิบวิเนี่ยเราได้แช่วัดได้เท่าไหร่นะครับอ่าเนี่ยครับส่วนใหญ่การทดสอบเนี่ยเขาก็จะทดสอบหาค่าแบบพวกนี้แหละครับว่าให้เราแช่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับอ่าแล้วก็มีค่า เอฟ ที พี โน่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวต่อไปมีโอกาสผมจะมาบอกนะครับว่าอ่าวิธีการดูนะครับว่าเราเนี่ยอยู่ระดับไหนโดยดูจากค่าของกำลังโอเคครับเราก็ได้รู้จักนักปั่นทั้งสี่ประเภทไปแล้วแล้วก็หวังว่านะครับเพื่อนๆจะสามารถนำไปปรับใช้นะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะซ้อมด้านใดด้านหนึ่งไปยังไงนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผม แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับฝากเอาไว้นะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวนะครับโดยเฉพาะเรานักกีฬาแล้วก็ออกกำลังในสภาพอากาศร้อนๆนะครับบางครั้งเหงื่อออกมากนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกลิ่นตัวนะครับกลิ่นเหม็นเปรี้ยวมันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจนะครับสมมุติว่าเราปั่นจักรยานเสร็จเดินเข้าไปในร้านเซเว่นเซเว่นนะครับอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้วฉันกลิ่นตัวเหม็นเขาจะรังเกียจเราหรือเปล่านะครับวันนี้ผมขอนำเสนอผลิตภัณฑ์นะครับตัวช่วยสำหรับคุณนะครับก็คือสเปรย์สารส้มระงับกลิ่นกายนะครับยี่ห้อ Beauty by Herb นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของที่บ้านผมเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจำหน่ายมาร่วมสิบปีแล้วนะครับขึ้นทะเบียนอย.เรียบร้อยผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานแล้วก็ตัวนี้เนี่ยด้วยความว่ามันไม่ได้มีการสัมผัสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้รักแร้ของคุณดำถ้าใครสนใจนะครับผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้ในคำบรรยายของคลิปนี้แล้วนะครับแล้วก็นะครับฝากเอาไว้นะครับตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับผมจะปั่นจักรยานอยู่ในโปรแกรม One Lap นะครับอ่าสนามไหนอย่างไรนะผมจะแจ้งในกลุ่มส่งการบ้านซ้อมปั่นจักรยานแล้วเราสามารถมาปั่นจักรยานด้วยกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะมีทำเป็น live stream นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็สามารถสื่อสารกันทาง YouTube ได้นะครับอ่าเราเรียกว่าทักทายสอบถามคำถามได้เวลาตอนนั้นนะครับผมโอเคถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจมาร่วมปั่นด้วยกันได้นะครับอ่าจันทร์ถึงศุกร์ สิบแปดนาฬิกานะครับผมโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ